โอ้บานลูกนี่ เออเกือบ
พี่น้องเอ้ยคาเซียคือบ้านร้ายเท่านี้นะ
ถือว่าหน้าประตูสามารถเซฟไว้ได้
พอมาสอดมือน่ะ ตายนางงาม
นั่งบ่ติดนั่งบ่ติด
มา นั่งบติดแล้ว
เจ้า
สาวจ้อยก็นั่งบติดมายืนรอบข้างสนามนะพี่น้อง
หาถือว่าเป็นบาน เตเจ
เตะแจพี่น้อง ซ้ำได้ เป็นบ้านเตเจของมีไซ
ยิงมุมยิงข้างใด
มีใส่คนทรง
คนส่ง
ยิงมุมพี่น้องยิงมุม
ปากซองหนาเนาะ
เตเจเฮ้ยเตเจ
เติมบานมา สนใจไป ยังยิงบ่ได้หมายเลขเก้า
เจ็บขา
เข้าเด้เข้าเด้
ยังในบานเจอเข้าไปน้ำหนักดี
โอ้ย
โอ้
ใส่เบอร์สิบเอ็ดนะเขาว่ารอบ่รอ
หมายเลขเก้าน่าถือว่าน้ำหนักดีเด้อ
ไปอีกตุ๊ดไปอีกตุ๊ดไปอีก ตุ๊ดไปพุ่นพุ่น
มันจับมาได้
โอ้ เสียหลักไปหน่อย
อ่าพี่น้อง
หมายเลขสิบสี่แย่งกันกับหมายเลขสิบเอ็ดสิบลงให้คาคู หมายเลขหกได้เติมมาเก้าสิบสามเก้าสิบห้าเก้าสิบห้าดินได้หรือเปล่าเติมมาทางหน้ามีหมายเลขสิบเจ็ดสิบเจ็ดได้บานลูกนี้
เบิ่งซาจอยครับพี่น้องเอ้ย โอ้
เออน้องหมายเลขหก
คุณอาคะ
แต่บ่ให้บาท
หาผู้ค่ะ
บาทมีใช่กุศลหมายเลขสิบเอ็ดเติมมากองซ้ายหมายเลขเจ็ด
หาผู้ทั้งนั้นก็
วรทิพย์ยังได้บานหมายเลขสิบสี่มาไปนะมันบาน้นี่ถือว่าไปเถอะไปเถอะเปิด
วู โอ้
โอ้
ย
ซาเจ้าอ่า
โอ้
โอ้
บ่ทันพี่น้องเอ้ย
เออ มาสอง
พี่น้องเอ้ย เชียร์มันม่วนน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ทีมงาน
อ่าปัจจุบันนี้ฮุบเดิน
อ่ายูทูบเบอร์ทุกๆคนมารวมกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งคาเซียเต็มอยู่
ตามตรงนี้ สิบหนึ่งสอง
พูน
ใจเข้ามา ผิดพลาดจากหมายเลขเก้า เอถือขโมยหมายเลขที่ไป ยังยิงไม่ได้หมายเลขแปดหมายเลขแปดเติมหมายเลขสิบเลขสิบเลขได้ยังบริหมายเลขแปด
ทีมได้ชัยชนะพี่น้องเอ้ยระวังอ่ามีไซคนชนกับทีมมาโมงเฮาพี่น้อง
ดินได้หรือเปล่าอาขโมยไป โอ้ยทางหมายเลขสิบห้าจ้างได้เสียใจให้โรนัลโดได้
นักกีฬานักคาเชียร์พี่น้อง
มา
ผู้บ่าวผู้สาวเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
ขึ้นมา
เอาผู้ได้เลือกเอาเด้อ
เดินมามาให้หมายเลขเก้า หมายเลขสามพี่ชน
มีผัวแหละสะบอไพ่ผัวนะเจ้านะ
วาทิตเสร็จไปกองซ้าย
<laughs> มาแต่บ้าน
คอยโสด
มาแต่บ้านใดก็เดี๋ยวซุมเจ้ามาแต่บ้านใด
มีใส่คนชน
ขยอมา
บ้านขยองบ้านใกล้ๆเฮานี่
อ่า
โอ
เอาให้ไป้แน่เพื่อนมา
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
อ่าเติมให้มาเพื่อนไม่ใช่
อายพี่น้อง
บานตรงนี้
ผู้บ่าวผู้สาว
อ่ายังได้บานมายังได้ยังได้
พาด มีแต่ผู้หล่อๆผู้ใดเลือกอยากได้เลือกเอาเด้อพี่น้อง
เติมไป หนึ่งสองสามไปแล้วเติมเข้ามา
อย่ามาถึงหัวข่อยละพ่อเด้อ
มีใส่คนส่ง
ผู้บ่าวผู้สาวพี่น้องเอ้ยมาเชียร์บอล
แต่ประสานมาได้สิบเอ็ดยิงพุ่งตามเกมไปหามาเลย
มื้อนี้อ่า ชิงรอบที่ทีมเนาะชิงเข่าชิงชนะเลิศวันที่เก้าพี่น้องเอ้ย
สิบเอ็ดยังได้ศูนย์มาได้แปด
ปาดอืมพี่น้องพูน
เก้าสิบห้า
อันเสียวลังเด้ <laughs> เสียวลังเด้พี่น้องเอ้ย
มามอง
เสียวลังเด้พี่น้องยันบานถึกหัวเด้
เก้าสิบห้า ดิดเบาๆอ่าบ่มีปัญหาคนนี้
เบิ่งผู้ว่าเอาต่อพี่น้อง
เออ
เบอร์ใดเบอร์ใดอันอันนั้นแน่สบายดี
เจ้าอ่าบัด
ตายมาอยู่นี่ตอนได้อีกบัดนี้
ทางสองทีมปัจจุบันนี้
ลอยมา ลอยมา
ถือว่าทางในป่าเมือง นำไปแล้วในทีมกีฬาสมิธเนาะ
โอ้ยพี่น้อง
จากการยิงหมายเลข
ผู้บ่าวก็มีแต่ผู้หล่อๆได้พี่น้องเอ้ย
เนาะ
เอา สิเอาผู้ใดอันเลือกเอาได้พี่น้องนี่แต่ละคน อู้ทีมมีใส่คนส่งพี่น้องเป็นผู้หล่อๆ เบิ่งผู้บ่าวพี่น้องเอ้ยพาเบิ่งผู้บ่าวโดยเฉพาะได้คลิปนี้นะพี่น้อง เบิ่งผู้บ่าวเบิ่งอ่าคาเชียร์เบิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย โดยเฉพาะผู้บ่าว แบบคันผู้ใดผู้บ่าวน่ะเบิ่งไปเลยพี่น้อง
ถือว่าการดูเด็กเพชรบางเบาเนาะ
มือใหม่สั่นมาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ละคน
เออหอบห้องชนะเลิศนะ
แต่ละคนแบบโอ้โหหล่อมากเลย
ถือว่า ผู้ที่หนึ่งก็จบลงไปแล้วก็คือน้อง
นี่
อ่าแท็กซี่จากนาวาเนาะกับไปวิ่งว่าเราตอนนี้เนาะ
โอนพี่น้อง
อากระท่านจะมาอ่านรายชื่อผู้อุปถัมภ์ที่ อ่าให้เพื่อนอุปถัมภ์ ทำสู้ในการแข่งขันครั้งนี้เนาะก็มีท่าน
อ่ามีแต่พลล่อพี่น้องเอ้ยนักกีฬาอันมีใส่คนส่ง
ผู้ที่หนึ่ง เนาะก็คือท่านอาจารย์อาแปงเนาะของ โรงเรียนสนามเกี่ยวกับปลาย
โอ้โห แบบอยากเลือกเอาเบอร์ใดเดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์สิบเบอร์สิบ
เนาะ สองแสนกีบ อาทานเทียบไก่ยูทูบเบอร์น้อง
ใช่เบอร์สิบ
เนาะหนึ่งล้านหกแสนสี่สิบพันกีบ
เมื่อยพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ทานบัวคำเพชรธนแพงหัวหน้าสมาคมพ่อแม่นักเรียนเนาะ
เบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองจากเบอร์ได้เลยเข้าเข้าว่า
หนึ่งแสน กีบ
เอฟ ซีเบอร์สิบเอ็ดใช่เบอร์สิบเอ็ดเด้
แล้วก็พร้อมด้วยอุปกรณ์เหล็กหลาเครื่องอุปกรณ์ก่อสร้างเนาะมาตกแต่งสโมสร
ผู้สาวเบอร์สิบเอ็ดเสียอยู่
ร่วมกับในวินซูเนาะเป็นมูลค่าอยู่สามล้านห้าแสนกีบ
โอ้โห อ่าพี่น้อง
ปัจจุบันนี้ก็กำลังซุ่มใส่ถ่ายทอดเสียงสด
กดดันเนาะ กดดันไว้เนาะ
อยู่เนาะ
มื้อนี้ชิงเลย
เออ
กดดันบ่ผู้บ่าว
ผู้ต่อมาทานนาง
กดดันบ่ กดดัน
ทองแพงเนาะดัดดาหนึ่งพันห้าร้อยบาทหนึ่งพันห้าร้อยบาทเนาะ
กดดันแห้งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าชิงเข้ารอบชิงเนี่ยเนาะเข้ารอบชิงอ่า
แล้วก็ทานศรีวัด หัวหน้าปกสรับทรัพย์ความสมบูรณ์ในการแข่งขันครั้งนี้เนาะ
มือวันที่เก้าจะเป็นรอบชิงชิงถ้วยรางวัลพี่น้องเอ้ยกดดันเพราะว่า
เพิ่นการอุปถัมภ์อยู่หนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทเนาะ
ทีมบรรณมงฮานำไปหนึ่งประตูและทีมนึงยังบ่ทันได้จักประตูพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ผู้ต่อมาทางนาง ทองแพงเนาะวรจักรแล้วก็เฮียคอมพิว
ผู้บ่าว
เอออันเสียอีกหนึ่งพันบาทเนาะ
คาเซียกหลายขนาดพี่น้องมีแต่ผู้หล่อๆผู้สาวก็มีแต่ผู้งามๆพี่น้องเอ้ยไปอยากได้อัน
เออ มีมูลค่าอยู่ห้าแสนกีบเนาะห้าแสนกีบ
อะไรก็ทักหาอันคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ผู้ต่อมา
เอาเบอร์ได้เอาเบอร์ได้ได้เสื้อเอ้ยสิบอกพี่น้อง
ใจเนาะเกี่ยวสูยูทูบเบอร์นี่เนาะเป็น
โอ้หัวหน้าทีมเฮาพี่น้องนี่
หนึ่งแสนกีบหนึ่งแสนกีบ แล้วก็ผู้ต่อมาเนาะรับประกอบยูทูบเบอร์นี่เครือข่ายใหญ่เนาะ
แบบ ถ่ายเอา ถ่ายเอาผู้บ่าวอนักกีฬาโดยเฉพาะเด้อพี่น้องมื้อนี้
เออ เออเครือข่าย
อือถ่ายเบิ่งเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
ยูทูบเบอร์นี่เนาะเป็น
ทีมอื่นบ่ต้องเบิ่งเบิ่งทีมเดียว
หัวจักนักแน่อยู่ในบ้านเมืองของเรานี่เนาะ
เด้เบอร์สิบเอ็ด
ได้ประกอบส่วนหลายภาคหลายส่วนเนาะเป็นเครื่องเสียงแน่เนาะคอมพิวเตอร์แน่ก็มีมูลค่าหลายสิบล้านพี่น้องเนาะสิบสิบห้าสิบหกล้าน
ฮาดพี่น้อง
แล้วก็เมื่อนี้เนาะการแข่งขัน
คุณ
ในครั้งนี้เพิ่นก็ประกอบส่วนอีกห้าแสนกีบห้าแสนกีบเนาะ
คุณไอ มีใครอิจฉาบ้างไหมเนี่ยไอ้ใครอิจฉาบ้างเหรอ
ผู้ต่อมาทานอาจารย์ทองพัน
มีใครอิจฉาไหม
ผู้อำนวยการประถมขึ้นสว่างเนาะ เพิ่นก็ อ่าแล้วก็เจ๊แดงกับชาติจากกรเนาะ
ทีมนักกีฬาน้องมีไซขนส่งพี่น้องบ้านปักซองบ่ได้มีแต่บ้านปักซองเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็อุปถัมภ์อยู่สามแสนกีบสามแสนกีบเนาะ
นี่เบอร์สิบเอ็ดนี่สาววันนี้ม่วงว่าสนใจเบอร์สิบเอ็ดพี่น้อง
แล้วก็พูดต่อมา อ่า
เดี๋ยวเบิ่ง
เออ
เบิ่งทางหน้าเบอร์สิบเอ็ดหันหน้ามาให้แน่
อันเฮียตี น้องดูคำใส่หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท
บ่หันพี่น้องเอ้ย ปาด
และก็พูดต่อน้องคุณรักษาเนาะ
เมื่อยเบิ่งผู้บ่าวก็เบิ่งคาเซียต่อพี่น้อง
หนึ่งแสนห้าสิบพันกีบหนึ่งแสนห้าสิบพันกีบ และพูดต่อมาทานท่องเต้น้ำมงเนาะ อุปถัมภ์อยู่ สามหมื่นกีบสามหมื่นกีบ
เพิ่นเขินกล้องสาวงามนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทานน้องสวรรค์ น้ำมงห้าหมื่นกีบห้าหมื่นกีบ
พวกเจ้าอยู่บ้านใดก่อนหนู
และก็ทีมนักกีฬา
นาวา บ้านนาวา
น้องชมพู่แม่สังลู
อายคือเขินกล้องขอยจังซี่บัดนี้
มีมูลค่าอยู่หนึ่งแสน
บัดเข้าไปเบิ่งเจ้าของสิบ่อายซะบ่นี่หือ
สองร้อยบาท และก็ต่อมาทานคณะปกครองบ้านนหปังทานน้องต่อมาก็ทาน
ฝากติดตามเด้อ
อาจารย์เขียวเนาะ มีมูลค่าอยู่สองแสนกีบ และนอกจากนั้นก็ยังมี
ผู้บ่าวถามส่องพี่น้อง เอาเลือกเอาพี่น้องพี่น้องเอ้ยเลือกเอาว่าก็จนบ่ถืออื้อมีแต่ผู้หล่อๆคือทีมบานาโมเขาเองพี่น้องเอ้ย
ทาน เฮียชัยเนาะ ทานเฮียชัยแล้วก็เจ้บุ้ม ประกอบส่วนอยู่ ห้าหมื่นกีบ
โอ้นำไปหนึ่งประตูพี่น้อง
และก็พูดต่อมาทานบุญเลิศธรรมนีวงศ์
ฮะ
แนวโฮมบ้านนามง
ใช้เบอร์หานะผู้ได้เบอร์หา
แนวลาวสังสาสเนาะขออภัย
เมียเขาอยู่ใส่ <laughs>
ประธานแนวลาวสังสาส บ้านนามง
ยืมมือหนึ่งเด้อยืมมือหนึ่ง
ประกอบส่วนอยู่ร่วมอุดหนุนอยู่หนึ่งร้อยบาท แล้วกัน ยาคูยาคูปูนเจ้าอธิการวัดนามง
เบิกชมหน้านะกีฬาบรรณวงศ์ครับพี่น้องเอ้ย
อันยาคูบูนเนาะ เจ้าอธิการวัดนามง
โอน
เพิ่นก็อุปถัมภ์อยู่ สามหมื่นกีบสามหมื่นกีบ และผู้ต่อมาประธานเฮียคำโรงงานดินดอก พร้อมส่งแปลง
ปาดคาเซียฮะพี่น้องเอ้ยสาวจอยอันหัวหน้าหมู่
รถไถ จักเนาะ
แม่นบ่ จะเป็นหัวหน้าหมู่บ่
ครบทุกชนิดเพิ่นว่า
จะเป็นหัวหน้าพาเซียบ่หรือจังใด
เออ มีมูลค่าอยู่หนึ่งร้อยบาทเนาะ และก็
ฮะ
น้องเบิ่งนักกีฬาแล้วก็เบิ่งคาเชีย
ถือว่าทาง จันเขียวเนาะเพิ่นก็ได้ผ่านได้สื่อบรรณาทานที่ประกอบส่วนทุนทอนเพียงเอากาของกบใจทุกภาคส่วนเนาะ
เบิ่งคาเชียแล้วก็สิได้จบคลิปพี่น้องเอ้ย
ที่บ่มีชื่อก็ถือว่าของกบใจเนาะที่ไม่กำลังเชียร์ในทุกวันพี่น้องเฮาที่มาชมมาเชียร์ไทยทอดเสียงสดๆกาของกบใจนำกันเด้อทุกภาคส่วนเนาะ
นี่แต่ผู้หล่อๆพี่น้องเอ้ย แต่ละคน ทีมงานอันทีมมันอันชุดขาวพี่น้อง
ที่ผู้ใดเอ่ยนาม
ว่าก็จนบันทึกพี่น้องเอ้ยเสวยก็ได้เอ้ยแบบเขินมากเลย
เนาะ ที่มาเชียร์กำลังน้ำใจเนาะบรรณาทานทุกภาคส่วนก็ยินดีคือกันเนาะเจ้า
แบบอายแน่เขินแน่จักสิว่าจังไดพี่น้อง
หาที่เราตัดภาพสดๆเข้าสู่ที่หนึ่ง เพราะว่าน้องเป๊ปซี่ได้ยืนเข้าชิงที่หนึ่งแล้ว
เป๊ปซี่นะมามืดกันนะเราได้ก็เอาซิ
หมายเลขสิบเอ็ด
เลย
หมายเลขสิบเอ็ดมีชัยกุศลเติมหมายเลขสามเข้าไปในแดนมิทุ่ม
อู้ อู้
บานเอออ่ะถือว่าเป็นบานล้ำหน้าเนาะเอ
อ้าว
ถือว่า
อีหยังคือพาเตะแท้นั่นน่ะยังบ่ลุกอยู่
ตัดสินใจได้ดีทางมือประตู โอ้
บ่คนเขายังบ่พร้อมเด้
เออ
มีผู้เจ็บก็เลยเตะออกไว้ซะก่อน
เออ
เลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ดให้ครับผมเอามาอีกแล้วหมายเลขแปดแปดเติมมาให้โดนัลโดทันไหมโอ้โดนัลโดลูกนี้ก็พอบอลลูกนี้เออ
เอา
โอ้ เออ เออ ถ้าว่าเบอร์สิบเด่นขึ้นมาทันอาจจะเติมมาให้โดนัลโด เอาเธอกระบอยไปแล้วการสิบเติมมาให้นะแปดเดินมาเติมมามามาแปดมาลูกนี้ โอ้ขึ้นไป ถึงในประตู โอ้วิทูลเสาเข็มสำคัญเนาะ เมื่อนี้ ดินได้ดีเนาะทางวิทูล เก็บกอดกับผู้ตัวแสนเนี่ยโอ้ มาหมายเลขสาม เติมให้เส้นชัยอยู่ทางปีกชัย หัวอาทิตย์โยนให้หมายเลขเก้าดินมาได้เก้าสิบ หา ลงเสริม
แดดกันเอง ไป โอ้ย
หมายเลขเก้ามีชัยเขาเซ็นเซ็นใช่ เออ โอ้ลำหน้าเนาะอาจจะเป็นน้องสมชายมาเลเกต
อยู่ไสวะ
เจ้าหน้าลูกเจ้าสุภาพกินนม อืมพอได้ว่าแกยังเที่ใจนี่แหละว่าเพิ่นก็ให้น้ำกินคือเก่า
พี่น้องเอ้ยยิงจุดโทษพี่น้อง อืม
เออ
อยู่ไสเฮาบัดเฮาสิยืนอยู่ไส
ว่าให้ก็ได้กินเนาะว่าไม่ได้ก็ได้กินนะเพิ่นเพิ่นใจดี
ยิงจุดโทษผู้บ่าวพี่น้องบ่าวยิง
เจ๊ใจเฮาเนาะ
เบอร์ได้ยิงก่อนนี่เหรอ
อาตมาเทิง มาป่าละมุงใจยิง วิทูล หมายเลขห้าเต้ได้เป็นมือสังหารบานลูกนี้ บานลูกนี้
มีไส้คนส่งเบอร์สิบเก้า
ได้เดี๋ยวบอกคอยชมคอยเชียร์นำกัน มีไส้ขนส่งปากซอนหาน้ำยิงลูกนี้ โอ้
ข่าวท่าน
โอ้น้ำหนักดีโอ้ น้ำหนักดีแต่บ่เข้ากรอบโอ้
เบิดเลย
โอ้ผู้จักปานนั้นบ่ทานผู้ชมนี่ก็ได้เนาะเออ
เบิดเลยพี่น้องเอ้ย
เจ้า อาอยู่อยู่ไกลเนี่ยอยู่ไกลเรื่องลูกหลานเฮา ปัจจุบันนี้ทางกัปตันนอกกำลังไทยทอดเสียงสดๆเนาะ
คือทีมมีไซนะเขากดดันพี่น้องเนาะ
ผมกับใจทางทีมงานยูสเปอร์นามงกัปตันและกะน้องไก่เนาะ
เออ ได้กาอาณาฟ้าวเนาะก็เลยยิงแห้งเกิน
ที่มา ถ่ายทอดเสียงสดๆให้ประธาน ได้ชมก็คือ ต่างประเทศเฮาถือว่าถ่ายทอดเสียงไปในทุกๆวันเจ้า
สีขาวได้บ่ขาวพี่น้องเอ้ย
มาลูกนี้หมอปลายนะน้องหมายเลขแปดจะได้ยิงเข่าด้วยมั้ย โอ้มาลูกนี้มือสังหารเนาะไอ้นมนิรมิตสาธิตทองจันทร์โอ้ เออสอง
ตอนนี้ยิงจุดโทษพี่น้องเอ้ย
ยังไม่ทันพร้อมบ่เจ้า
สองประตูต่อหนึ่งแล้วเนาะยิงสามลูกพี่น้องมีโอกาส
การยิงผู้ที่สองหมายเลขแปดมีชัยขนส่ง
มีโอกาสสามครั้งพี่น้อง
มหานาถ ปากช่อง เป็น เป็นประตู โอ้
ยังมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง
ถ้าว่าจะเป็นสูงอาจจะได้
คือมือกดกดดันนะเดี๋ยวนี้ <laughs> มือกดกดดันแห้งพี่น้องเอ้ยตอนนี้
หาหนึ่งประตู ต่อ
ถ้าว่าคาวลูกนี้คืออันนะ โอ้ยอันบังพี่น้อง บ่เห็นปุเตะ
บาน มาปลายนะมึงจะได้สังหาร โอ้ ถือว่ามาปลายนะมึงสังหารไปสามประตูต่อหนึ่งเนาะเออถือว่าจากการยิงหมายเลขเก้าสิบห้าเนาะเจ้าเอาถือว่ามาปลายนะมึงจะได้เข้าชิงที่หนึ่งในวันที่เก้าอันนี้ขอเป็นกำลังใจเด้อบรรดาทานทุกภาคส่วนเนาะ
ปาดความเพื่อดีใจพี่น้อง โอเคพี่น้องเอ้ย จบรู้ข่าวพี่น้อง
เออที่มาชมมาเชียร์ในขอบสนามเนาะเอาถือว่ามือเนาะ
มปลายน้ำมงเฮาเข่ารอบซิงมืออื่นมือฮื้อพี่น้องวันที่เก้าเนาะ
เอามือถือว่าชิงที่สามเนาะเออถือว่ามือนี่ชิงที่สามในเวลา
รอบชิงเอาถ้วยรางวัลพี่น้อง โอเค ชนะพี่น้องเอ้ย วุดวิดพี่น้องเพื่อสิชนะได้พี่น้องเอ้ยเอาไปยืนบังกล้องเขา
รอเขาชิงนิดนึงมานี่
รอบซิงที่หนึ่งมืออื่นมีมีอีกว่ามืออื่นนี่ มืออื่นขั้นมีกับลองเบิ่งพี่น้อง ชุติรักเพิ่นก็ได้
ตึกตึกพี่น้องเอ้ย
พอใจเต้นอัน
เสียผัวหน่อยกับผัวใหญ่จะเป็นมันม่วน
<laughs> หา กำลังไปเชียร์ผัวน้อยอยู่
นะพูนอุ้มลูกอุ้มเต้าก็เบิ่งในกว่าพูน
สิเดินทางก้าวแล้วพี่น้องคลิปนี้กับพาวัสมีพี่น้องพบกับสองสามใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยขอเข้าใจที่ติดตามขอเข้าใจละลายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง คลิปนี้กับอันนั้นมื้ออื่นอาจจะมีอีกเนาะมื้ออื่นมีแล้ววะ มื้ออื่นมีอีกพี่น้องรอเบิ่งเนาะคันมีคันบ่มีก็รอเบิ่งคือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่สิเป็นคลิปไปได้รอติดตามพี่น้องคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้พี่น้องไปละพี่น้องบ๊ายบายสวัสดี